สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเจ้าชายอีกแล้วนะครับ วันนี้เจ้าชายจะมาพูดถึงเลขประจำพรรค อ่าหรือว่าคนที่จะไปเลือกปาร์ตี้ลิสต์เลือกพรรคเบอร์พรรคนะครับวันนี้เราได้แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สี่ เมษายนและเป็นวันสี่ที่ หลายๆคนสมหวังและก็ผิดหวังด้วยนะครับก็มีทั้งหมดสี่สิบเก้าพรรคนะ เราจะเน้นไปที่พรรคเพื่อไทย เพราะเราเชียร์พรรคเพื่อไทยเราก็พูดถึงพรรคเพื่อไทย ต้องการให้แลนด์สไลด์นะครับ ทีนี้ พรรคเพื่อไทยไปจับ ได้หมายเลขสองเก้าครับท่านผู้ชมครับได้หมายเลขสองเก้า มีเสียงคนอื้ออึงมาข้างหูของเจ้าชายบอกว่าแม่ถ้ากกต.จัดให้เร็วกว่านี้หน่อยนะก่อนวันที่หนึ่งหรือก่อนวันหวยออกนะ ถูกเต็มบ้านเต็มเมืองพรรคเพื่อไทยให้โชคแน่ๆนะครับ สองเก้า นะเพราะหวยที่ออกเมื่อวันที่หนึ่งคือเก้าเก้าเก้าสองตัว วันนี้เพื่อไทยก็เลยจับเบอร์ของพรรคปาร์ตี้ลิสต์นี่นะครับหมายเลขนะครับ เบอร์ประจำพรรคจำให้แม่นๆให้แน่นหัวใจ อย่าให้มีเบอร์ไหนพรรคไหนมาแทรกครับนั่นคือเบอร์ สองเอาเอาสองก่อนสอง เก้านะฮะ สอง เก้า พรรคเพื่อไทย เพื่ออนาคตเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อไทยทุกคน หัวใจเดียวกันต้องแลนสไลด์พรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าด้วยเรื่องของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจ หลายๆเขตหลายๆพรรคนะครับ ก็แข่งขันกันน่าดูแต่เราเน้นแค่พรรคเพื่อไทย ไม่พูดถึงพรรคอื่นนะฮะจำไว้นะครับ แลนสไลด์แลนสไลด์พรรคเพื่อไทยแลนสไลด์แลนสไลด์พรรคเพื่อไทย แลนสไลด์แลนสไลด์พรรคเพื่อไทยแลนสไลด์แลนสไลด์พรรคเพื่อไทยแลนสไลด์คิดใหญ่ทำเป็น แลนสไลด์คือหัวใจประชาชน เราสู้อดทนคนแปดเปือนแปดปี ต่อไปนี้เราจะเป็นคนลงประชามติ เราจะเป็นคนตัดสินอนาคตและเราจะเป็นคนเลือกคนที่จะมาทำหน้าที่บริหารบ้านเมือง อย่าลืมครับเบอร์สอง เก้านะครับ เบอร์สอง เก้า พรรคเพื่อไทย ทั้งสองใบครับกาทั้งเบอร์พรรคกาทั้งเบอร์ผู้สมัครแบบเขต ต้องแลนสไลด์ happy happy ending happy happy ending ครับเพื่อไทยเท่านั้นนะครับสองเก้าครับ